สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่สามร้อยเจ็ดสิบแปด ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก
สวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็ ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปของเราทุกคนนะครับ วันนี้เราจะขึ้นหมวดใหม่ หมวด ไฟฟ้า คือหมวดนี้ผมจะพูดเรื่องของไฟฟ้าที่มันง่ายง่ายง่ายมากๆ เป็นพื้นฐาน พื้นฐานของพื้นฐานอีก นะครับ ทำไมผมถึงพูดเรื่องของไฟฟ้า เรื่องมีอยู่ว่า ผู้หญิง คือผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะกลัวไฟ พอพูดถึงไฟเขาก็ไม่เอาเลย แต่ผู้หญิงที่เก่งๆที่ที่รู้เรื่องไฟแล้วก็ทำไฟมันก็มีเยอะเหมือนกันนะ แต่แต่ส่วนใหญ่ของผู้หญิงก็คือไม่เอาเลยเรื่องของไฟ พอผมบอกว่าให้ช่วยปิดเบรกเกอร์ให้หน่อย พอดีผมจะไปทำนู่นทำนี่หรอก ช่วยปิดเบรกเกอร์ไฟให้หน่อย เขาบอกไม่เอา เอา กลัวไฟดูดดิ ไม่เอา ก็เลยบอกไป ก็เลยต้องไป แล้วก็โอ้โหขาสั่นสั่นสั่น แล้วกว่าจะไปปิดเบรกเกอร์ตัวหนึ่งนะ นี่แหละ ผมถึงอยากพูดเรื่องของไฟ เอาเป็นว่า เรื่องเรื่องนี้ เอาเป็นว่าเอาใจผู้หญิงก็แล้วกัน ที่เขาพอมาดูคลิปของเราแล้วจะได้ไม่กลัวไฟ ดีไหม แต่ก่อนที่ผมจะเข้าเนื้อเรื่องของไฟฟ้านะ วันนี้เราก็จะไปพาไปดูอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ เรื่องของไฟนี่แหละ ผมจะมีการคำนวณอยู่ ประมาณสัก สองสาม คลิปนะ เป็นการคำนวณที่ง่ายๆ ง่ายมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับไฟ และก็เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรา ถ้าผู้ชายส่วนใหญ่นะ เขาก็ไม่ค่อยจะกลัวไฟนะ ผมว่านะ ไม่ค่อยกลัวไฟหรอก เขาก็เล่นได้กับไฟ แต่แต่ส่วนใหญ่ก็รู้เรื่องของไฟอยู่นะ ไม่มากก็น้อย เพราะว่า ส่วนใหญ่ของผู้ชายที่เขาเรียนสายวิทย์ แต่ผมไม่รู้ว่าสายศิลป์เขาเรียนฟิสิกส์หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ตอนมศมสี่ห้า มสี่ห้านี่เขาจะเรียนฟิสิกส์ด้วยนะ ผมจำได้ ฟิสิกส์เขาจะพูดเรื่องของไฟอยู่ เรื่องของการทดลองการทำอะไร แล้วก็กฎของโอห์ม จำได้ไหมกฎของโอห์ม เนี่ยผมจะใช้กฎของโอห์มในการคำนวณประมาณสองข้อหรือสามข้อนี่แหละ เกี่ยวค่าไฟเกี่ยวกับ เรื่องของไฟ นะครับ เพราะว่าไฟฟ้านี่มันก็ เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนอยู่แล้ว เอาอย่าง อยู่ๆเราบอกว่าไอ้ไฟตัวนี้เรามีพัดลมตัวหนึ่ง รู้ไหมมันกินไฟเท่าไหร่ รู้ หลายคนก็รู้ยี่สิบวัตต์ยี่สิบห้าวัตต์ ปกติของพัดลมตั้งโต๊ะก็ประมาณยี่สิบห้าวัตต์ ตัวเล็กๆตัวสักสิบสี่นิ้วนะ พอสักสิบหกนิ้วขึ้นไปมันก็อาจจะสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ถ้าตัวใหญ่ๆก็ห้าสิบ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าใคร ใครที่ชอบ ลมแรงๆแล้วก็ไปซื้อพัดลม โรงงานมาใช้ ไปซื้อพัดลมโรงงานมาใช้ รู้ไหมพัดลมโรงงานกินไฟเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์ ขณะที่เราใช้ตัวเล็กๆนี่ประมาณสามสิบ ยี่สิบห้า สามสิบวัตต์ แต่พัดลมโรงงานตัวใหญ่ๆอ่ะ ตัวใหญ่ที่มัน ที่มันเป็นแบบ ใหญ่ๆแล้วก็ตั้งพื้นก็มีส่วนใหญ่จะตั้งพื้นนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์ เยอะกว่านั้นก็มี ใช่ไหมแล้ว แล้วถ้าเราใช้ยี่สิบห้าวัตต์กับใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์ กี่เท่าอ่ะห้าเท่าใช่ไหม เพราะมันก็กินไฟมากขึ้นห้าเท่า แต่ลมมันแรงไง แรงมาก ผมก็มีผมมีตัวหนึ่ง แต่ผมไม่ได้เอามาเป่าเล่น แต่ผมจะเอามาดูด คือเวลาผมไปทำอะไรไปเจียไป ทาสีเพราะทาสีสีน้ำมันมันเหม็นไง พอทาสีหรือไปเจียผมจะเอาพัดลมตัวเนี้ยหันตูดหาเราแล้วก็หันหน้าเป่าไปข้างนอก มันก็จะเป็นพัดลมดูดดูดกลิ่นดูดฝุ่นดูด โอ้ผมเจียขัดอะไรผมก็ใช้ตัวนี้เลยมันก็จะดูดฝุ่นไปข้างนอกหมดเลย ผมจะใช้ประโยชน์ตรงนั้นมากกว่า แต่ถ้าใช้บ้านผมก็ธรรมดานะครับสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าวัตต์ แล้วถามว่า แล้วยี่สิบห้าวัตต์กินไฟเท่าไหร่ล่ะ กี่แอมป์ล่ะ ไม่รู้ตอบไม่ได้ น่าเดี๋ยวผมก็สอนคำนวณตรงนี้ ว่า ทำไมเราต้องคิดเป็นแอมป์ออกมา เพราะเพราะว่าอย่างบางทีมันเกี่ยวกับเรื่องของฟิวส์ด้วยไง พัดลมตัวนี้ต้องใช้ฟิวส์ สามแอมป์ห้าแอมป์ คือเราคำนวณได้ไงเรื่องง่ายๆพวกนี้เราต้องคำนวณออกมาว่าจากวัตต์จากแอมป์เราต้องคำนวณออกมาได้ถึงจะรู้ว่าถ้าเรา จะเอาฟิวส์ใส่กับ ปกติพัดลมเขาจะไม่ค่อยใส่ฟิวส์นะอันนี้พูดถึงอุปกรณ์ทั่วไปที่มีฟิวส์นะ เราจะต้องใส่ฟิวส์เท่าไหร่กี่แอมป์เพราะฟิวส์มันคิดเป็นแอมป์ไงแต่เรามีเครื่องไฟฟ้าเป็นวัตต์เอา แล้วเราจะรู้ไหมว่าไอ้วัตต์ตรงเนี้ยมันจะต้องใช้ฟิวส์กี่แอมป์เพราะไม่ฟิวส์เขาจะไม่ไม่ระบุเป็นแอมป์ไม่ระบุเป็นวัตต์ เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณออกไปให้ได้ ว่า ไอ้ฟิวส์สามแอมป์เนี้ยเราจะใช้กับพัดลมตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้บางทีก็ไม่ได้อย่างเตา เตาไฟฟ้ามัน หนึ่งพัน วัตต์เนี้ย อู้ หนึ่งพัน วัตต์นี่กี่แอมป์อะ ถ้าเราจะใส่ฟิวส์ให้มันน่ะ ต้องใช้ฟิวส์กี่แอมป์ล่ะสามแอมป์ได้ไหมไม่ได้ขาด เพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณเทียบกลับมาให้ได้เลยว่าจากวัตต์ไปโอห์มจากวัตต์ไปแอมป์เป็นยังไงแล้วก็เวลาคำนวณค่าไฟคำนวณอย่างไร นะ ก็ใช้สูตรของโอห์มกฎของโอห์มไง จำได้ไหมใครจำได้ไหมกฎของโอห์มก็ว่าไง V เท่ากับ ไอ อาร์ V ก็คือความต่างศักย์ไฟฟ้ามีหน่วยเป็น โวลต์ I ก็คือกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ R ก็คือความต้านทาน มีหน่วยเป็นโอห์ม แต่เราจะไม่ใช้สูตรนี้เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันมากนัก แต่ เราจะใช้สูตรหนึ่งคือ I เท่ากับ W หรือใครจะอ่านว่า W ก็ได้ หาร V I ก็คือกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ ก็ตัวที่เราอยากรู้ไงว่าเครื่องไฟฟ้านี้เท่านี้วัตต์ กินไฟกี่แอมป์ ก็ ใช้สูตรนี้เลย W ก็คือวัตต์ ก็อย่างเครื่องไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ยี่สิบวัตต์ สองร้อยยี่สิบวัตต์สามร้อยวัตต์แล้วก็มาใส่ไว้ข้างบนแล้วหารด้วย V ความต่างศักย์ไฟฟ้า มีหน่วยเป็นโวลต์ ก็ก็สองร้อยยี่สิบโวลต์บ้านเราใช่ไหม นั่นแหละ เนี่ยเราจะสอนสอนคำนวณตัวนี้ออกมาก็จะเป็น แอมป์ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่จะคำนวณก็คือเรื่องของค่าไฟ แล้ว อย่างเช่น พัดลมตัวนี้ เราเปิดไป วันหนึ่งกินไฟกี่บาทเนี่ยถามรู้ไหมไม่รู้คำนวณไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะสอนตรงนี้ง่ายๆเรื่องง่ายๆสุดง่ายๆค่าไฟเขาคิดเป็นหน่วย ใช่ไหม แล้วเขาบอกไม่ตอนนี้นะตอนนี้นะถ้าไม่เกินสามร้อยวัตต์ไอ้สามร้อยหน่วยนะบ้านไหนไม่เกินสามร้อยหน่วยก็อยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า บาท แต่ถ้าใครเกิน จากนั้นก็จะอยู่ที่สี่บาทกว่า แล้วหน่วยของค่าไฟเขาคิดยังไง หน่วยของค่าไฟคิดที่ หนึ่งพัน วัตต์ต่อชั่วโมง อันนั้นเดี๋ยวเราก็ว่ากันไปตอนที่เราคำนวณ ทดลองเราจะให้ลองคำนวณดูนะครับว่า เราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้กินค่าไฟเท่าไหร่ สมมุติว่าเรามีเตาไฟฟ้าอยู่ หนึ่งพัน วัตต์ พอดีเลยใช่ไหม ตรงกับหน่วยเขาพอดีนะ หน่วย หนึ่งหน่วยเท่ากับ หนึ่งพัน วัตต์ หารด้วย หนึ่งชั่วโมง ก็หมายความว่า ไอ้ หนึ่งพัน วัตต์เนี่ย เราใช้ไป หนึ่งชั่วโมง เราเสียไป สามบาท เก้าสิบ ตังค์ เก้าสิบเก้า ตังค์ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะสอนคำนวณตรงนี้ง่ายๆ ง่ายๆ นะครับ แล้วก็จะได้เอาไปใช้ได้นะครับ บางทีอยากจะคิดโน่นคิดนี่ก็ได้นะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เรายังไม่ได้เข้าเนื้อหา เราจะพาไปดูอะไรตัวหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมเอา เอานั้นมาให้ดู อ่ะ ผมมีอะไรให้ดู อันนี้คือยี่ห้อที่ ที่ผมใช้แล้วมันทน ทนมากนะครับ แล้วก็ ตอนนี้หนึ่งดวงยังอยู่ที่ อยู่ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า ทางเดิน ทางเดินหลังบ้าน เดี๋ยวผมจะใช้บันไดปีนไปแล้วก็มาให้ดูว่า อายุเท่าไหร่แล้ว นะครับ และมันมี คือตัวนี้เดี๋ยวนะ ตัวนี้เขาบอกว่ายี่ห้อนี้นะ เขาบอกว่านี่ไง ใช้งานได้ถึงหกปี เนี่ยเขาเขียนว่าใช้งานถึงหกปี นะครับ แล้วมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาหก หกปีนี้เขามีระบุตรงนี้อีกนะ หกปี มันจะมีระบุข้างในนี้อีกนะ ไอ้หกปีเนี่ยคุณจะต้องใช้สี่ชั่วโมงครึ่งต่อวันนะ หลอดเนี่ย ถ้าคุณลากยาวไปเลยทั้งวันทั้งคืนนะ อายุอาจจะสั้น เพราะฉะนั้น ที่ผมจะมาบอกวันนี้ก็คือ ถ้าอยากให้หลอดไฟใช้ได้นานๆ ให้ดูข้างกล่องเขาด้วย บางยี่ห้อเขาเขียนว่าหกชั่วโมงต่อวัน อันนี้ผมเห็นตั้งนานแล้ว หลอด แอล อี ดี แรกๆที่ออกมา เขาบอกว่าเขาประกันให้คุณสามปี แต่คุณใช้แค่หกชั่วโมงต่อวันนะ แต่ถ้าคุณเล่นเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ อาจจะไม่ถึงปีก็ได้ ขาด เพราะว่า เวลาที่เขาให้เปิดมันมันเป็นเวลาที่ หลอดไฟมันใช้งานแล้วมันไม่ร้อนเกินไปไง มันก็จะไม่เสื่อมมากเกินไป มันก็จะเปิดได้หกปีเนี่ยหกปีเนี่ยคือสี่ชั่วโมงครึ่งต่อวัน ได้ไหมไม่ได้ เราเปิดวันหนึ่งสี่ชั่วโมงครึ่งไม่ได้แต่ตอนนี้ผมเปิดคือแต่ก่อนนี่หลอดไฟผมขาดผมเมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้ว เต็มกล่องเลย คือผมเปิดตั้งแต่เย็นพอมืดปุ๊บผมเปิดยันสว่างถึงนู่นพรุ่งนี้เช้า สิบสอง สิบสามชั่วโมงสิบสี่ชั่วโมงมั้ง แล้วมันก็ขาดเร็ว แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ คือผมจะเปิด ครึ่งหนึ่งคือ ตั้งแต่มืดจนถึงก่อนนอน ก่อนนอนก็ประมาณห้าทุ่มใช่ไหม ตั้งแต่มืดจนถึงก่อนนอนนี้ผมจะเปิดชุดที่หนึ่ง ก็คือหน้า ข้างๆข้างหลังอะไรอย่างนี้ไง พอ จะนอนแล้วผมจะปิดไอ้ดวงที่ผมเปิดไว้ตั้งแต่กลางวันตั้งแต่ตอนเย็น แล้วผมก็จะไปเปิดอีกชุดหนึ่งที่มันอาจจะอยู่ข้างๆนี้อาจจะอยู่ข้างนี้อาจจะอยู่ข้างโน้นอาจจะอยู่ข้างนี้ที่มันไม่ซ้ำกับที่เปิดเมื่อกี้ไงเนี่ยผมจะเปิดวนแบบเนี้ย แล้วหลอดไฟผมใช้ได้นานขึ้น ไอ้ไอ้หลอดที่จะพาไปดูให้ดูอ่ะ ตัวนั้นผมจะเปิดช่วงเย็น พอเปิดช่วงเย็นเสร็จปุ๊บ พอผมกินข้าวเสร็จแล้วผมจะปิด ปิดพักให้มันพักงานไงพอผมปิด เสร็จแล้วก็ห้าทุ่มผมจะลงไปเปิด หลอดนั้นอ่ะ แต่หลอดที่เปิดซ้ำอ่ะผมจะมีการพักไง คือกินข้าวเสร็จสองทุ่มกว่าผมจะปิดปิดเกือบหมดเลยเหลือไอ้ไอ้หลอดที่เราจะเปิดไว้คือหน้าบ้าน หน้าบ้าน กับอ่าระเบียงหน้าบ้านอะไรแถบเนี้ยที่จะเปิดไว้ ไอ้นอกนั้นที่เปิดตอนเย็นเราก็ปิดไว้ แล้วพอห้าทุ่มเราก็จะเปิดตัวที่เราปิดไว้ แล้วการ การทำแบบนี้ทำให้ยืดอายุ ของหลอดไฟได้เยอะมากลองดูลองทำดูนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูคลิปที่ผม ถ่ายเกี่ยวหลอดไฟนิดนึงแล้วก็ จะพาไป ปีนเอาบันไดปีนเลยแล้วก็พาไปดูว่าไอ้หลอดที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ มันใช้มานานแค่ไหนแล้ว ผมคิดว่าผมเขียนวันที่ไว้นะ แต่ถ้าไม่เขียนวันที่ก็คือหมดสิทธิ์รู้เลยแต่รู้แล้วเกินสามปีหลอดนั้น เกินนะเกินสามสี่ปีแล้ว เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ
อันนี้คือหลอดไฟ ที่เราใช้มานี่คือของเสียทั้งหมดนะ อันนี้สิบกว่าบาท บางทีบางดวงใส่ไปสิบวันก็ขาดแล้ว นะครับ บางอันก็อยู่ได้เป็นเป็นปีก็มีนะครับ อันนี้ โหมันมียี่ห้อต่างๆเยอะแยะเลย นี่นะ เนี่ย ของมียี่ห้อทั้งนั้นแหละก็เสียนะครับ เนี่ยของมียี่ห้อทั้งนั้นแหละก็เสียประมาณปีหนึ่ง ของมียี่ห้อก็ประมาณปีหนึ่ง แต่วันนี้ที่เราจะพาไปดูนะมีอยู่หนึ่งยี่ห้อทนมาก เดี๋ยว เราจะไป ดูจากตอนนี้ยังใช้อยู่ หลายปีมากแล้วนะครับแล้วมันก็ยังไม่ขาดเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ายี่ห้ออะไรนะครับ
นี่ดวงนี้แหละ ไม่ได้เขียนวันที่ไว้ นะครับ ดูสภาพแล้วเกินสี่ปีแน่นอนนะครับ เสียดายไม่ได้เขียนวันที่เลย เกินสี่ปีแน่ๆ นะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียด ของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ เครื่องกรองน้ำง่ายๆนะครับ มีอยู่แค่กระบอกเดียว กระบอกเป็นสเตนเลส สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิม ก๊อกนี่ก็เป็นสเตนเลส นะครับข้างในก็จะมี เซรามิก ศูนย์จุดสาม ไมครอน ไว้กรองตะกอนแล้วก็เชื้อแบคทีเรียได้ ข้างในของเซรามิกก็จะมีคาร์บอนเม็ดไว้กรองคลอรีน แล้วก็กรองกลิ่นกรองสีได้ แต่ก็ไม่เหมาะที่จะต่อตรงกับน้ำประปาได้เลยนะครับ แล้วก็ ก็เหมาะสำหรับต่อเพิ่มจากคนที่มีเครื่องกรองน้ำธรรมดา แล้วก็ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้ามีถังแรงดันก็จะบวกเข้าไปอีก ห้าร้อย นะครับ แล้วการใช้งานก็ต่อตรงเข้ากับก๊อกซิงค์ได้เลยนะครับ อันนี้คือเครื่องกรองน้ำ Sujiko สี่ขั้นตอนจะออกวางจำหน่ายประมาณสิ้นเดือนหน้านะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สี่ขั้นตอน ค่าดูแลรักษาต่ำมากนะครับ สองปีก็อย่างเก่งก็ไม่เสียไม่ถึงพันนะครับ แต่มันเกินสองปีอยู่แล้วไส้กรองของเราใช้ไส้กรองเซรามิกอย่างดีกรองคลอรีนได้เลยนะครับ คุณภาพสูงมาก สองปีสามปีบางทีบางทีก็ใช้ได้ถึง สามสี่ ปีก็ยังไม่มีปัญหาเรามีน้ำยาให้ทั้งเช็คคลอรีนเช็คตะกันนะครับ ถ้ายังใช้ได้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนไส้กรองไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ทำความสะอาดก็พอแล้วเครื่องกรองนี้เราก็มี รับประกันสองปี อะไรทุกตัวเปลี่ยนฟรีนะครับ แล้วก็ ถ้าอยู่ย่านสายไหมก็ติดตั้งฟรี ถ้าต่างจังหวัดเราก็ส่งให้ฟรี การติดตั้งที่ต่างจังหวัดเราก็จะเปิด ไลน์ นะครับเปิด ไลน์ video conference ของ ไลน์ แล้วก็ สอนการติดตั้งง่ายมากนะครับ เจาะ ยึดสกรูสองตัวก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการต่อสายไปใช้งานว่าจะทำยังไงต่อแค่นั้นเองนะครับ ง่ายหรือจะต่อกับก๊อกซิงก์ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้สองทางได้เลย
สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ